หลังจากที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง System Setting ทั้งหมดไปแล้ว ก่อนที่ถัดมาเราจะเริ่มอธิบายการใช้งานฟังก์ชัน SLMeter ทับ RTA อันนี้นะครับผมตัวนี้ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มทำการอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชัน Sound Level Meter ตัวนี้เนี่ย ที่สามารถวัดทั้ง Overall กับแยกความถี่ได้แบบ Real Time Analyzer มันจำเป็นที่จะต้องมีการ Set up ก่อนที่จะทำการวัดเนี่ยหลายประมาณ 2-3 ขั้นตอนนะครับ โดยจะอธิบายก็คือเราจะต้องทำการกำหนด reporting นะครับ มีการ set reporting ก่อน นอกจากนั้นต้องมีการ set Logging ด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะมีผลต่อการเก็บข้อมูลการวัด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จะทำการวัดจริงนะครับ เราจะต้องทำการกำหนดตัวข้อมูลว่าเราจะให้มันไปเก็บข้อมูลไว้ในโฟลเดอร์ไหนของ SD card ที่อยู่ภายในตัวเครื่อง ซึ่งตัวนี้จะขอแยกทำเป็น 3-4 คลิปในการอธิบายการ setting ก่อนนะครับจะค่อนข้างมีรายละเอียดนิดนึงสำหรับฟังก์ชัน SLMeter แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันอื่นเช่นการวัด RT60 หรือการวัดSTI PA ต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยละไอ้นี้จะเป็น basic ที่สำคัญที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องสอนก่อนเพื่อให้เข้าใจการทำงานของเครื่อง XL2 เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อๆไปว่ามีการ setting ยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณครับ